ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องปองปายทุกพื้นที่นะครับเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม เมื่อนี้ ESAN BANPA STORY นะครับนำพาพี่น้อง เลาะโคกเลาะภูหาอยู่หากินนะครับผม คือตั้งใจเลาะโค้งเห็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝนตกมันก็ตก รู้สึกว่าจะตกหรูตกบ่อยนะช่วงนี้นะครับผม ก็เลยต้องขึ้นซ่อมเมืองโคกนะครับขึ้นซ่อมเมืองป่า ขึ้นเลาะโคกเลาะภูนะครับหาเบิ้งเห็ดนะครับหาหน้าอยู่หน้ากินนะครับเมื่อนี้ตั้งใจมา ซองโคงเห็ดนะครับแถวที่เคยมาแถวที่เคยได้นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันกับ ESAN BANPA STORY นะครับว่าเมื่อนี้ การหาอยู่หากิน ที่ได้เห็ดที่มีเห็ดไปอยู่ไปกินบ่นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงต่อไปนะครับนี่คือสภาพบรรยากาศ การหาอยู่หากินเมื่อนี้นะครับกับโคกกับปลาผู้ แถวแถวบ้านผมครับผมเดี๋ยวลุ้นกันในช่วงต่อไปครับ ตอนนี้เห็นแวบๆนะครับเห็ดดอกหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าจะเบิดปลานี่จะมีดอกเดียวบ่นะครับผม อ้าวมีเห็ดหนามุมนะครับผม ดอกหนึ่งครับโอ้ดอกบาน ครับ ก็ถือว่า ดอกแรกแห้งมาของรายการนะครับเป็นเรื่องงามย่ามดีอยู่ดอกนะครับเกิดมาพอเห็ดแล้วนะครับเดี๋ยวมาหา หมู่เพื่อนต่อไปนะครับว่าจะมีเห็ดอีกบ่นะครับผมหรือสิมีแค่ดอกเดียว เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยนะครับกับ ESAN BANPA STORY ครับ ครับผมตอนนี้ก็ยุ่งหลายหลายนะครับ <laughs> แต่ว่าโชคดีอยู่นะครับเอายาฉีดกันยุงมานำ นะครับรู้สึกว่าจะพ้อเห็ดอีกแล้วนะครับผม นะครับอยู่ในซองเห็นนะครับ มีกิ่งกืออยู่น้ำนะครับผมสองดอก ขออนุญาตเด้อขอไปเห็ดอยู่เห็ดกินกิ่งคือน้อยนะครับ เห็ดสองดอกครับผมแสดงว่าเห็ดเริ่มเกิดแล้วนะครับ เพราะว่าขึ้นมาไม่เคลียร์บางหมองก็เป็นดอก น้อยๆนะครับดอกขาวๆเป็นเสื้อเห็ดอยู่นะครับ อันนี้คือช่วงที่เกิดก่อนก็จะเริ่มใหญ่เริ่มโต พ่อไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้นะครับ แสดงว่าเมื่อนี้มีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับผม เจออีกแล้วนะครับอยู่ข้างๆกันนะครับผมยิ่งเคลียร์ก็ยิ่งเห็นคือว่านะครับนี่ ดอกน้อยๆอยู่นะครับผมอีกสองดอก ไปเตือนกันไปเรื่อยนะครับลุ้นไปเรื่อยลุ้นไปน้ำกันเรื่อยนะครับกับการ เก็บเห็ดบนโคกบนภูแถวบ้านผมเมื่อนี้ครับผม นี่ครับผมกำลังเป็นจีน้อยๆนะครับ คาดว่าอีกประมาณจาก 2 ถึง 3 มื้อนะครับแถวนี้อาจจะเกิดไร นะครับเพราะว่าก็เห็นเสื้อเห็ดหลายอยู่นะครับ เห็นดอกน้อยๆขาวๆหลายอยู่ อันนี้ก็มันกำลังใหญ่นะครับผมกันสำนีก็พ่อเอาได้อยู่นะครับ อีกดอกนึงครับผมเนี่ย เห็นแบบๆเพื่อกันนี่กำลังใหญ่นะครับ ส่วนนี้ก็อีกประมาณมื้อกับบานนะครับผม มือสองมือกับบานแล้วนะครับแต่ว่าส้มไปเสื้อน้อยก็ 2-3 มือก็คงจะใหญ่นะครับพ่อได้เก็บครับผม เดี๋ยวรุ่นไปเรื่อยครับ อีกดอกนึงครับผมน้อยๆนะครับ กำลังแกงแซ่บนะครับสำนีนะครับน้อยๆตุ่มๆนะครับ อีกดอกน้อยๆนะครับผม ดีอยู่ โอ้นะครับกิ้งกือกินกับเบิดแล้ว <laughs> นะครับผมนี่กำลังเริ่มเกิดนะครับคาดว่าอีกสัก วันสองวันมือสองมือนี่ก็คงจะเกิดหลายนะครับผม เริ่มพ่อเป็นดอกน้อยหลายนะครับผมนี่ มีตูมนะครับผม นี่ก็ดอกน้อยๆนะครับ แต่ว่าเอาอยู่ไม่ได้นะครับเอาไว้แต่มันใหญ่ครับผม อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ ดอกน้อยตามจริงบางเทื่อก็บ่อยากเอาแต่ว่ามันก็ เคลียร์ไปมันก็ลดนะครับผม เพื่อมันถือเคลียร์ก็ลดนี่ ได้อยู่นะครับผม กำลังแกงเสียบนั่นนี่ นี่ ตาหาดอกนะครับผม ว่าได้เติมกันอยู่นะครับถึงจะเป็นดอกน้อยแต่ว่าก็ถือว่าใส่ได้แกงแซ่บอยู่นะครับ อีก 2-3 มื้อคงจะเกิดเต็มเลยนะครับแถวนี้ ตามที่ผมเคยมาหาครั้งก่อนเนี่ยเกิดหลายครั้งนะครับผม โอ้ครับพี่น้องครับนี่ ย่างมาบ่เห็นเหยียบ ดอกบานครับผม ดอกตูมก็มีนะครับเนี่ย โอ้แสดงว่าผมบ่เห็นครับ เหยียบเหยียบเหยียบ มนบนนี้ครับแม่นครับเนี่ย โอ้เหยียบ ดอกบานครับผม เปิดไปไม่บอกแม่นเปิ้ลนะครับ โอ้แต่ บ่เห็นนะครับผม แสดงว่าจุดนี้นะครับเป็นจุด ต่อจากจุดที่แล้วนะครับผม จุดนี้แสดงว่าออกลายอยู่นะครับผม ด้านหน้านะครับ ให้พี่น้องเบื้องก่อนนะครับผม เป็นบานนะครับผม เป็นบานนะครับ เราจะได้เคลียร์หาดอกตุ่มต่อไปนะครับผม มาจุดใหม่จุดนี้ครั้งที่แล้วก็มาบ่เห็นนะมาครั้งนี้ก็นึกว่าสิบ่มีนะเกือบบ่มานะครับผม คันมาก็สิเน่าถิ่มมาเสื้อนะครับโชคดีเติบนะครับผมมื้อนี้ ถือว่าง่ายจุดถือมองอยู่นะครับผม มาจุดนี้มีเห็ดนะครับมีเห็ดเกิดหลายแล้วเกิดน่าจะเกิดหลายมือแล้วนะ ดอกเริ่มบานแล้วนะครับผมนี่ อันนี้ซากของเห็ดปวกนะครับเนี่ย ผมเหยียบ อันนี้เห็ดปวกมันเกิดโดนเราจนเทานะครับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดภาษากลางเรียกว่า เห็ดโคนนะครับผม กินบ่ได้เราเท่านะครับมีกระดอกตูมนะครับผม เกิดลายอยู่นะครับเนี่ย นี่ก็แม่นครับผมเนี่ย เครื่องดอกตูมดอกบานนะครับเดี๋ยวหาไปเรื่อยนะครับ แสดงว่าจุดนี้เริ่มเกิดลายแล้วนะครับผม ใบไม้ของเบื้องยนเงื่องยนกับซีแมนเนี่ย เท่านะครับผม เดี๋ยวรุ่นน้องกันเบื้องน้องกันไปเรื่อยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ดอกงามครับผม ทางนี้ก็มีนะครับ ดอกหนึ่งนะครับเท่าแล้ว ล่างบ่ได้นะดอกนี้ทิ่มนะครับผม ก็ ใหม่ๆเงื่อนอยู่นี่ครับผม โอ้แม่นบ่ตัวนี้ ครับ ดอกเท่านะครับโอ้ก็ใส่บ่ได้ละ อันนี้ยังได้อยู่นะครับ พอมีเห็ดรุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับผมหมองละ2-3ดอกนะครับ อีกจุดหนึ่งครับ เมื่อกี้เนี่ยมีดเคลียร์ ออกไปเห็นแต่ เห็ดกระเด็นไปนะครับผม นี่ อันนี้ใช้ได้อยู่นะครับ นี่ก็ได้อยู่นะครับ นี่ดอกตูมนะครับผม ทั้งดอกตูมดอกบานนะครับพอได้เก็บพอได้รุ่นไปเรื่อยนะครับ เติมกันไปเรื่อยนะครับเมื่อนี้คงจะได้แกงใหญ่อยู่นะครับ เป็นดอกน้อยๆอยู่นะครับกำลังเริ่มเกิด อันนี้นะครับผมนี่กำลังเริ่มโผล่นะครับ เกิดยังบ่หลายนะครับ แต่ว่าก็พอได้ หาอยู่นะครับผมสำหรับ เห็ดหน้ามุมนะครับ วันนี้คาดว่าจะได้จักแกงหนึ่งนะครับผม ตอนแรกขึ้นมาก็บ่มั่นใจนะครับ ว่าจะมีบ่มี นะครับขึ้นมาก็ถือว่า โชคดีอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้เห็ดลงไปแกงอยู่ดอกครับ เดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับผม อีก2ดอกงามๆนะครับแต่ว่าดอกนี้ก็ห้อยยิงคือกินแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม เกิดปลาไหลนะครับแต่ว่าก็พอได้เก็บนะครับเกิดห่างๆแต่ว่าการรออีก2-3มื้อผมคิดว่าน่าจะเกิดหลายนะครับ จากหมองที่ผ่านมา หมองหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นดอกน้อยหลายนะครับเพราะว่ามีอยู่ หลายหม่องก็เป็นดอกน้อยหลายอีก2-3มื้อคงจะได้เก็บหลายกว่านี้ครับผม นี่มีนะครับกินคือก็นั่งกิน บานอันนี้เป็นเสื้อเห็ดนะครับผมแต่ว่าดอกนี้เอาได้อยู่นะครับ เริ่มถือกัดกินแล้วแน่แล้วนะครับผม แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ เห็ดน้ำมุมนะครับผม สองดอกนี้เคลียร์แห้งนะครับเกือบม้วน ดอกตูมอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นดอกบานเนี่ยเคลียร์แห้งไปนี่แล้วเราต้องว่า บ่เหลือนะครับผม เคลียร์อยู่นะครับจุดนี้ก็พอมีอยู่นะครับ ดอกเนื้องามๆนะครับผม นี่โอ้ดอกงามนะครับถ้าได้ก็ดอกแบบนี้นะครับ แกงแซ่บไรนะครับผม แต่ว่าก็เลือกบ่ได้ <laughs> อีกดอกนึงครับห้อยเก่งเกลือกิน ตื่มกันไปมองละดอกสองดอกนะครับผม นี่ ก็พอได้อยู่นะครับ พี่น้องครับตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็ระหว่างทางก็พออีดอกอยู่4-5ต้นนะครับก็ หาออกมาลกออกมาถอนออกมาใส่กระตาไปน้ำนะครับเพื่อเพิ่นจากแกงใส่เห็ดนะครับผมเพราะว่าสามารถแกงใส่เห็ดได้นะครับ สาเหตุที่ต้องลงไว้นะครับ ก็หนึ่งก็คือต้องเมื่อยก็คือเมื่อย เพราะว่ายางหลวนแล้วนะครับผม และก็ที่สำคัญ เสียงฝนมาบึ้มๆมาแล้วนะครับ จะเป็นฝนดีครับปีนี้ <laughs> ฝนมานะครับตอนนี้เม็ดเริ่มร่วงแล้วนะครับผมก็เลยต้อง ถือโอกาสนะครับ ลงจากโคกจากภู เดินทางกลับบ้านนะครับ เพราะว่าฝนจะตก ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ มื้อนี้ฝนตกห้ำระหว่างย่างลงจากภูนะครับ ซึ่งผมก็บ่ได้ขึ้นสูงนะครับ อยู่แถวๆตีนภูนะครับ บ่ได้ขึ้นไปสูง ก็จะลงเร็วๆเนี่ยนะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ ทุกคนที่เกียรติเข้ามารับชมรายการนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งเห็ดนะครับมื้อนี้ นี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็พอได้แกง พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกๆการติดตามรับชมรายการ ทุกๆแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการกดไลค์นะครับ ทุกกำลังใจแรงใจจากพี่น้องทุกมุมโลกนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สุขสำบายดีกันสุผู้สุคน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มท่า พาพี่น้องหนีฝนกันนะมื้อนี้ <laughs> ฝนตกห้ำแล้วครับผม คงต้องลาพี่น้องไปแล้วนะครับ สุขสำบายดีกันสุผู้สุคน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มท่าไปแล้ว สวัสดีครับ